สวัสดีนักลงทุนทุกคนครับ วันนี้ตลาดการเงินสหรัฐส่งสัญญาณแรงแบบ พร้อมจะระเบิดความผันผวนครั้งใหญ่ และที่น่าจับตาที่สุด ราคาทองคำหลังที่ดัชนี DowJones พุ่งกว่า สามร้อย จุด เพราะตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐเริ่มทรุด ทั้งยอดค้าปลีกอ่อนแรง ความเชื่อมั่นผู้บริโภคดิ่งต่ำสุดในรอบ เจ็ด เดือน แถมตลาดแรงงานเริ่มชะลอแรง ทั้งหมดนี้คือสูตรสำเร็จที่ผลักให้เฟดมีแนวโน้ม ลดดอกเบี้ยแรงกว่าที่คาด และใช่ครับ งานนี้ทองคำกำลังได้แรงหนุนเต็มๆ โดย FedWatch ชี้ชัด โอกาสที่เฟดจะลดดอกเบี้ยพุ่งทะลุ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ FedWatch ทู ชี้ว่าตลาดให้น้ำหนัก แปดสิบสองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ว่าเฟดจะลดดอกเบี้ย ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ในเดือนธันวาคม ซึ่งเทียบกับสัปดาห์ก่อนที่มีความเป็นไปได้แค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นี่คือการเปลี่ยนทิศแบบฉับพลัน เพราะตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐเริ่มแผ่วลงพร้อมกันทุกด้าน ดังนั้นเมื่อดอกเบี้ยมีแนวโน้มลดลง ผลตอบแทนพันธบัตรก็ลด ดอลลาร์ก็อ่อนทำให้เงินไหลกลับเข้าทองคำเต็มๆ ราคาทองรับข่าวนี้และขึ้นมายืนเหนือ สี่พันหนึ่งร้อยห้าสิบ เป็นสัญญาณที่บอกว่ากระสุนพร้อมลั่น นักวิเคราะห์มองว่าเป็นแนวต้านเชิงจิตวิทยา ที่ถ้าผ่านไปได้อย่างมั่นคง เป้าต่อไปมีโอกาสวิ่งขึ้นทดสอบ สี่พันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ถึง สี่พันสองร้อย และถ้าเฟดลดดอกเบี้ยจริง ตลาดอาจเห็นการพุ่งรอบใหญ่ใกล้สิ้นปี ทั้งนี้ข้อมูลเศรษฐกิจสหรัฐกำลังเฉลยว่า ดัชนีชี้วัดต่างๆ อ่อนแอพร้อมกัน ตั้งแต่ความเชื่อมั่นผู้บริโภคลดลงสู่ แปดสิบแปดจุดเจ็ด ต่ำสุดในรอบ เจ็ด เดือน ยอดค้าปลีกโตแค่ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ต่ำกว่าคาด เอ ดี พี รายงานการจ้างงานเอกชน ลดลงเฉลี่ย หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย ตำแหน่งต่อสัปดาห์ พี พี ไอ ทั้ง Headline และ Core ลดลงตามคาด Goldman Sachs วิเคราะห์ว่า แทบไม่มีข้อมูลอะไรที่จะหยุดเฟดจากการลดดอกเบี้ยแล้ว ซึ่งถ้าเศรษฐกิจไปต่อไม่ได้ เฟดคงต้องลดดอกเบี้ย และทำให้ราคาทองคำจะขึ้นไปทดสอบ high เดิมไม่ยาก สรุปมุมมอง visionX Podcast วิกฤตเศรษฐกิจสหรัฐกำลังกลายเป็นโอกาสของทองคำ และถ้าทองทะลุกรอบสามเหลี่ยมราว สี่พันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ดอลลาร์ หรือทองไทย หกหมื่นสามพันสี่ร้อย ได้แข็งแรง ก็อาจเป็นสัญญาณที่หลายคนรอคอย เมื่อเฟดประกาศลดดอกเบี้ยเดือนธันวานี้ ทองคำก็น่าจะพร้อมระเบิดขึ้นอีกครั้งในโค้งสุดท้ายของปีนี้ ขอบคุณที่รับฟังจนจบ อย่าลืมกดติดตาม visionX Podcast ครับ